การโจมตีแบบธรรมดาไม่ระคายผิวของมันสินะ
กระสุน ฮีโร่
เยอะ อะไรเนี่ย
<laughs> กระสุนไว้ปอกผิวคนไงจะปอกทั้งตัวให้เหลือแต่เครื่องในเลย
ผิวลอกเพราะตากแดดยังแสบสวงกว่าเยอะ มีด นี่นะ ฮะ
จะไม่มีทำอาหาร วิธีการ ขูดเนื้อ มนุษย์
อย่าอ๋อ
ข้อศอกข้าน่ะทำจากพลาสติกแบบพิเศษ และก็คลุมไปด้วยเส้นใยอารามิดทั้งตัว อย่าหวังว่าข้าจะมีจุดอ่อนเลย
แกจะมีจุดอ่อนหรือเปล่าคนตัดสินใจคือฉันคนนี้
เพื่อให้
สัตว์ตะปูห้าดอกรวดย่อ